Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทย โทร 1720 www.supalai.com บริษัทสตาร์แฟลกจำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร 02 248 6699
ช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทย สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท ดีสิ ครีเอชั่น และผมยุทธนา กระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังครับ2วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 081-984-9735 081-984-9735 วิธีที่ 2 ง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับแล้วก็เรียนเชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus จะได้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังรายการของเราทั้งสดและย้อนหลังก็ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดเชิญได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับช่วงแรกของรายการ Money Plus ในวันนี้เป็นช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทยสนับสนุนโดยบลจ.กสิกรไทย 02 673 3888 02 673 3888 หรือ www.kasikornassets.com นะครับช่วงนี้ครับบลจ.กสิกรไทยอยู่ในช่วงของการเสนอขาย2กองทุนเทอมฟันอายุโครงการ3เดือนและ6เดือนเสนอขายระหว่างวันที่13จนกระทั่งถึงวันที่19ธันวาคมนี้13จนถึง19ธันวาคมนี้นะครับได้แก่กองทุนเปิด K ตราสารหนี้ต่างประเทศ6เดือน CL ประมาณการผลตอบแทนที่ผู้ถือหน่วยลงทุนคาดว่าจะได้รับจะอยู่ที่ 1.8% ต่อปี 1.8% ต่อปีส่วนอีกกองหนึ่งก็คือกองทุนเปิด K ตราสารหนี้ต่างประเทศ3เดือน AO ประมาณการผลตอบแทน 1.7% ต่อปี 1.7% ต่อปีทั้ง2กองทุนจะลงทุนในต่างประเทศโดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่า80% ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนโดยมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวน และสำหรับผู้ลงทุนที่เป็นบุคคลธรรมดาไม่ต้องเสียภาษีนะครับทั้ง2กองลงทุนขั้นต่ำเพียง 5,000 บาทเป็นกองที่ไม่จ่ายเงินปันผลนะครับเสนอขายจนกระทั่งถึงวันที่ 19 ธันวาคมนี้สนใจ2กองนี้ของบลจ.กสิกรไทยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ K Assets Contact Center 02673 3888 02673 3888 นะครับนอกจากนั้นครับขอแสดงความยินดีกับผู้ถือหน่วยลงทุนของ2กองนี้ของบลจ.กสิกรไทยด้วยโดยบลจ.กสิกรไทยได้จ่ายเงินปันผลกองทุนรวมหุ้นจำนวน2กองทุนประกอบด้วยกองทุนเปิด K Select หุ้นทุนในอัตรา60สตางค์ต่อหน่วยสำหรับผลการดำเนินงานตั้งแต่วันที่1ธันวาคม58จนถึง30พฤศจิกายน59และอีกกองหนึ่งก็คือกองทุนเปิด K Property Sector ในอัตรา 11 สตางค์ต่อหน่วยสำหรับผลการดำเนินงานตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 59 จนถึง 30 พฤศจิกายน 59 โดยทั้ง2กองทุนได้จ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหน่วยลงทุนที่มีรายชื่ออยู่ในสมุดจดทะเบียนณเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมาและได้จ่ายเงินปันผลพร้อมกันไปแล้วเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมนะครับรวมมูลค่าเงินปันผลทั้งสิ้นกว่า 77.4 ล้านบาทก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ถือหน่วยลงทุนทั้ง2กองนี้ของบลจ.กสิกรไทยด้วยนะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปติดตามดูครับอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการลงทุนในหุ้นโดยเฉพาะหุ้นในอาเซียนนะครับไปดูมุมมองของตลาดหุ้นอาเซียนส่งท้ายปี 59 ในมุมมองของทางบลจ.กสิกรไทยผมเชิญท่านรองกรรมการผู้จัดการและประธานบริหารการลงทุนตราสารทุนบลจ.กสิกรไทยคุณธิดาศิริศรีสมิทให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณธิดาศิริสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยุทธนา
ทางบลจ.กสิกรไทยเองมองตลาดอาเซียนตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นปีที่ดีไหมครับสำหรับปีนี้
ก็โดยรวมนะคะ ถ้าดูในแง่ของตลาดอาเซียนเนี่ยอีก 2 อาทิตย์จะครบปีแล้วนะคะ ดูแล้วเนี่ยผลตอบแทนของตลาดไทยเนี่ยสูงที่สุดนะคะ อยู่ที่ประมาณ 18% ตามมาด้วยตลาดอินโดนีเซียอยู่ที่ประมาณ 14.4% แล้วก็ตลาดเวียดนามอยู่ประมาณ
ครับ
15% ส่วนตลาดของมาเลเซียกับตลาดฟิลิปปินส์เนี่ยกลายเป็นว่าตลาดมาเลเซียกับตลาดสิงคโปร์เนี่ยมันเหมือนที่เราคาดการไว้ตั้งแต่ต้นปีนะคะเพราะคิดว่าตลาดเนี่ยไม่น่าจะ
ครับ
perform ดีนักนะคะ แต่ตลาดฟิลิปปินส์เนี่ยค่อนข้างผิดคาดพอสมควร ถามว่าในช่วงหนึ่งเนี่ยจนถึงเดือนสิงหาคมหรือกันยายนเนี่ยตลาดฟิลิปปินส์เนี่ยเคยมีผลตอบแทนที่สูงที่สุดในตลาดอาเซียนนะคะ
ครับ
เกือบ 15% เหมือนกัน แต่บังเอิญเนี่ยตั้งแต่ในแง่ของดูเตอร์เต้ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีนะคะ แล้วก็ในแง่ของตัวนโยบายเนี่ยค่อนข้างจะแข็งกร้าวในแง่ของตัวนโยบายต่างประเทศทำให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยค่อนข้างจะเป็นห่วงพอสมควรประกอบกับตัวเมื่อทรัมป์ได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาด้วยคนก็เลยเริ่มกลัวเหมือนกันว่าในแง่ของนโยบายต่างประเทศเนี่ยจะเป็นยังไงทำให้เงินออกจากตลาดเกิดใหม่ค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยมี
ครับ ครับ อืม
position หรือว่าลงทุนค่อนข้างจะอยู่ในระดับสูงพอสมควรจึงได้รับผลกระทบนะคะ
แล้วสรุปว่าตกลงตลาดอาเซียนตลอดทั้งปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นปีที่ดีไหมครับ
ก็ถ้าโดยรวมเราถือว่าเป็นปีที่ค่อนข้างดีนะคะค่ะ
ครับงั้นช่วยเรียงให้หน่อยว่าถ้าจะพูดถึงประเทศเด่นๆในอาเซียนตลอดทั้งปี59ที่ผ่านมา
ค่ะ
3อันดับแรกนี่เป็นใครครับ
ได้เลยค่ะถ้าดูลำดับโดยดูผลตอบแทนเนี่ยก็คงจะเป็นประเทศไทยนะคะที่ 17.9% ค่ะ
ไทยอันดับ1นะครับประมาณ
ค่ะ
17.9% นะครับ
ค่ะ
รองมาครับ
ก็เป็นเวียดนามนะคะที่ 15%
เวียดนาม 15% นะครับอันดับ3ครับ
ค่ะ ตลาดอินโดนีเซียนะคะ 14.4% ค่ะ
อินโดนีเซีย 14.4% นะครับ
ค่ะ
นี่ถ้าดูถึงเรื่องผลตอบแทน
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นจากตลาดหุ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไทยอันดับ1ตามมาด้วยเวียดนามแล้วก็ตามมาด้วยอินโดนีเซียนะครับ
ค่ะค่ะ
ขยับไปถึงแนวโน้มปีหน้ากันเลยครับ
ค่ะ
ว่าแนวโน้มปีหน้าเนี่ยตลาดอาเซียนยังคงเป็นภูมิภาคที่น่าสนใจลงทุนอยู่อีกไหมครับ
คือถ้าดูด้วยตัวเลขการเติบโตของเศรษฐกิจปีหน้านะคะเราคิดว่าภูมิภาคอาเซียนเนี่ยก็ยังดูมีความน่าสนใจอยู่ในแง่ตัวเลขของ GDP เนี่ยปีหน้าเนี่ยจริงๆก็คล้ายๆกับปีนี้เหมือนกันนะคะประเทศที่จะมีอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจสูงสุดเนี่ยก็คือเป็นประเทศเวียดนามแล้วก็ฟิลิปปินส์ที่ค่อนข้างจะมีตัวเลขใกล้เคียงกันก็คือประมาณ 6.3 ถึง 6.4% นะคะปีหน้าจากตัวเลขคาดการณ์
ครับ ครับ
ตามลงมาก็เป็นประเทศอินโดนีเซียนะคะอยู่ประมาณ
อืม
5.1% แล้วก็เป็นประเทศมาเลเซียอยู่ที่ 4.4% แล้วก็สุดท้ายปิดท้ายเหมือนเดิมจริงๆแล้วเหมือนปีนี้เลยนะคะในแง่ของการเรียงลำดับไหลก็คือเมืองไทยประเทศไทยอยู่ที่
ครับ ครับ
3.5% นะคะ
อันนี้พูดถึงตัว GDP ใช่ไหมครับ
ตัว GDP ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจปีหน้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สำหรับประเทศในอาเซียนนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วตัวเลขเศรษฐกิจหรือการขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นภาพสะท้อนว่ายังคงทำให้ภูมิภาคนี้เนี่ยเป็นที่น่าสนใจในด้านการลงทุนอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
คิดว่าถ้าในแง่ของอัตราการเติบโตเศรษฐกิจนะเราคิดว่าทุกอย่างเนี่ยไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะในแง่ของตัวการเติบโตเนี่ยก็น่าจะยังสูงกว่าการเติบโตของเศรษฐกิจของโลกโดยรวมนะคะแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงเนี่ยก็คือในแง่ของนโยบายของว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาว่าจะมีนโยบายยังไงในแง่ของการค้าระหว่างประเทศค่ะ
ครับ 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 ตกลงแนวโน้มปีหน้าตลาดอาเซียนยังเป็นภูมิภาคที่น่าสนใจในการลงทุนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราคิดว่าอย่างนั้นนะคะ
เอาละครับงั้นขยับไปดูปัจจัยหลักๆที่ต้องจับตามองในปีหน้าปี
ค่ะ
60 ซึ่ง อาจจะส่งผลกระทบทั้งเชิงบวก และก็เชิงลบต่อตลาดหุ้นอาเซียน ขอแยกเป็นส่วนๆเลยดีไหมครับ ขอแยกเป็นเชิงบวกก่อนหรือจะเป็นเชิงลบก่อนก็ได้ครับคุณธิดาศิริ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วสิ่งที่น่าจะเป็นเชิงบวกแล้วก็เชิงลบด้วยกันเลยเนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะเป็นทิศทางของตัวอัตราดอกเบี้ยของ
ครับ ครับ
Fed Fund Rate อย่างอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นว่าเฟดได้มีการประชุมแล้วก็มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยตามที่ตลาดคาดเลยที่ตลาดให้ความเป็นไปได้อยู่ที่ 100% เต็มเลยที่จะปรับขึ้นเดือนธันวาคมแต่สิ่งที่เหนือไปจากที่ตลาดคาดการณ์ก็คือว่าปีหน้านะคะตลาดคาดไว้ว่าตัว FOMC เนี่ยน่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2ครั้งแต่พอผลปรากฏภายหลังการประชุมออกมาเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากถึง3ครั้งนะคะ
ดูจากถ้อยแถลงของเจเน็ตเยเลนทำให้ตลาดคาดการไว้อย่างนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดก็ค่อนข้างจะเริ่มตื่นตระหนกพอสมควรนะคะแต่ถามว่าตรงนี้เนี่ยเรากังวลมากไหมอันนี้เนี่ยอาจจะต้องค่อยจับตากันต่อไปนะคะคงจะไม่สามารถจะ
ครับ ครับ
take view ได้ตั้งแต่แรกนะคะ
ตกลงไม่รู้ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบ
ค่ะซึ่ง
ถ้าทำจริงตามที่พูดเนี่ยก็อาจจะเป็นลบ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนั้นก็อาจจะเป็นบวกต่อตลาดก็ได้
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วสิ่งที่จะเป็นประเด็นสำคัญที่อาจจะมีผลต่อทิศทางของตัวอัตราดอกเบี้ยของเฟดก็คือตัวนโยบายของทรัมป์ด้วยเพราะตอนนี้เนี่ยนโยบายอย่างเป็นทางการของทรัมป์เนี่ยมันก็ยังไม่มีประกาศที่จะออกมานะคะก็ต้องรอจนกว่าเข้ารับตำแหน่งในช่วงปลายเดือนมกราคมปีหน้าซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราจะเห็นในแง่ของตัวผลกระทบเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้น
นะเพราะฉะนั้นที่พูดมาเนี่ยมี2ตัวแปรหลักๆนะครับซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบแน่ๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถึงบอกว่าอาจจะต้องขออนุญาตพูดรวมกันเลยเพราะว่ามันอาจจะเป็นได้ทั้งบวกและลบนะคะ
ครับผมสรุปกันละกันนะครับเพราะฉะนั้นอันที่1ก็คือเรื่องทิศทางการเตรียมขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐว่าจะเป็นไปตามที่ส่งสัญญาณหรือไม่ถ้าเป็นไปตามนั้นก็อาจจะเป็นผลลบต่อตลาดหุ้นแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นน้อยกว่าที่ส่งสัญญาณมาก็จะเป็นบวกนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และก็ประเด็นที่2ก็คือนโยบายทางด้านเศรษฐกิจของว่าที่ประธานาธิบดีคนที่45ของสหรัฐก็คือโดนัลด์ทรัมป์นั่นเอง
ค่ะ
ว่าจะดูเดือดมากๆเหมือนกับตอนหาเสียงไหมหรือว่าจะอารุ่มอร่วยลอมชอมลงมาได้บ้างนะครับ
ค่ะ
ดูได้จากหลายๆนโยบายอย่าง TPP เนี่ยล่าสุดก็ต่อสายตรงไปคุยกับผู้นำเวียดนามด้วย
ค่ะ
ตามข่าวนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูว่าจะเข้มข้นตามที่หาเสียงไว้ไหมหรือว่าจะมีท่าทีอ่อนลงถ้าแปลเป็นนโยบายปฏิบัติจริงๆนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เป็น2ตัวแปรนะครับ
ค่ะค่ะ
มีตัวแปรที่3ไหมครับ
คือจริงๆหลักๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นตัวแปรที่3ก็คงจะเป็นเรื่องของตัวสภาพเศรษฐกิจโดยรวมนะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าเราคิดว่าตัวเศรษฐกิจของจีนเนี่ยไม่ได้มีอาการที่จะปรับตัวลดลงจนน่าเป็นห่วงตรงนี้เนี่ยเราคิดว่ามันก็น่าจะเป็นอยู่ในระดับตามที่ตลาดคาดการไว้นะคะค่ะ
ตัวแปรที่3ก็คือเรื่องของการฟื้นตัวหรือการเติบโตหรือปัญหาของเศรษฐกิจจีน
ค่ะ ค่ะของเศรษฐกิจ ประเทศจีนใช่ค่ะ
นั่นเองนะครับพญามังกรนะครับเอาเป็น3ตัวแปรบอกๆกันแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ครับจำได้ว่าเราเคยคุยกันหลายครั้ง แล้วก็ยังคงได้รับการติดตามอย่างต่อเนื่องด้วย
ค่ะ
ก็คือทางบลจ.กสิกรไทยก็มีกองทุน
ค่ะ
ที่ไปลงทุนในตลาดหุ้นอาเซียนด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดก็คือกองทุน KAEC นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
กองทุนเปิด K ASEAN Economic Community หุ้นทุนของบลจ.กสิกรไทยนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนมาขอดูผลงานหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนจนถึงปัจจุบันผลการดำเนินงานของ KAEC ออกมาเป็นยังไงบ้างครับคุณธิดาศิริครับ
ค่ะกอง KAEC นะคะจัดตั้งกองทุนตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์นะคะ
ครับ
ผลการดำเนินการจนถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนนะคะ
ครับ
ต้องยอมรับว่ามันอาจจะต่ำกว่าประเทศไทยกับอินโดนีเซียที่เราเรียนมาช่วงแรกเพราะว่าเนื่องจากกองทุนนี้ลงทุนในหลายๆประเทศและอย่างที่ทราบก็คือประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยช่วง 2 เดือนหลังเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรงและเร็วพอสมควรนะคะค่ะก็ผลประกอบการของกองทุนเนี่ยอยู่ที่
ครับ
2.65%
ตั้งแต่กุมภาจนถึงสิ้นประมาณใกล้ๆปลายๆพฤศจิกายนปีนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
อัตราผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับ
2.65% ค่ะ
2.65% นะครับ
ค่ะ
เราทวนความจำกันหน่อยดีไหมครับ
ค่ะ
ว่ากองทุน KAEC ของบลจ.กสิกรไทยกระจายการลงทุนในตลาดหุ้นอาเซียนสักกี่ประเทศและก็มีประเทศไหนบ้างครับ
ค่ะเราลงทุนใน 5 ประเทศนะคะตอนนี้แต่ว่าในแง่ของตัวนโยบายของกองทุนเนี่ยเราสามารถลงทุนในประเทศอาเซียนได้ทั้ง 10 ประเทศเลยนะคะ
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยเราลงแค่ 5 ประเทศก็คือมีประเทศอินโดนีเซียนะคะฟิลิปปินส์มาเลเซียประเทศไทยแล้วก็เวียดนามค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรียง
ค่ะ
Top 5 ที่กองนี้เข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นในอาเซียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันดับหนึ่งก็คืออินโดนีเซีย
ที่ 34.5% ค่ะ
อันดับที่2ครับ
ฟิลิปปินส์ที่ 17% ค่ะ
อันดับที่3ครับ
มาเลเซียที่ 15.9% ค่ะ
อันดับที่4ครับ
ไทยอยู่ที่ 9% ค่ะ
และอันดับที่5ครับ
เวียดนามอยู่ที่ 2% ค่ะ
อยู่ที่ประมาณ 2% นะครับ
ค่ะต้องเรียนว่าณสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้กองทุนถือเงินสดอยู่ที่ประมาณ 21% เพราะว่าช่วงตลาดใน 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะผันผวนพอสมควรนะคะโดยเฉพาะประเทศแถบตลาดเกิดใหม่นะคะค่ะ
ครับ ครับถ้าจะทวนความจำนะครับไปถึงแบ่งตามรายภาคอุตสาหกรรมราย sector ที่กอง
ค่ะ ค่ะ
KAEC เข้าไปลงเนี่ยกระจายอยู่ตาม
ค่ะ
sector ไหนบ้างครับ
โดยภาพรวมเนี่ยธีมการลงทุนของเราเนี่ยค่ะลงทุนในหุ้นอุปโภคบริโภคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นในกลุ่ม
ครับ
consumer หรือหุ้นในแง่เกี่ยวกับการบริโภคเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะนะคะ sector นี้เกือบ
อืม
25% ค่ะแล้วก็อันดับที่2เนี่ยในกลุ่ม Industrial นะคะก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมก็คือประมาณ
อืม
17% อันดับที่3ก็คือกลุ่ม Real Estate หรือกลุ่มในแง่ของตัวอสังหาริมทรัพย์อยู่ที่
อืม ครับ
9.7% ค่ะแล้วก็อันดับที่4ก็คือกลุ่มธนาคารนะคะ
ครับ
อยู่ที่ 3% ค่ะ
ครับ
อันดับที่ 5 คือกลุ่มพลังงานนะคะ 7.4% ค่ะ
อืม ครับ อันนี้แยกตามราย sector ที่กอง KAEC ของบลจ.กสิกรไทยเข้าไปลงนะครับกระจายอยู่ในหลักๆก็คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
5 ประเทศในอาเซียนนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ตามนโยบายเนี่ยลงได้ทั้ง 10 ประเทศในอาเซียนนะครับ
ใช่ค่ะ
อะไรคือจุดเด่นสำคัญของกองทุน KAEC กองนี้บ้างครับคุณธิดาศิริครับ
ก็สามารถเป็นการกระจายการลงทุนนะคะ นอกเหนือไปจากการลงทุนในประเทศไทยประเทศเดียวนะคะ
ครับ
อันนี้เนี่ยเราสามารถลงทุนได้ในประเทศต่างๆได้เกือบถึง 10 ประเทศ
อืม
นะคะ
ครับ ข้อ 2 ครับ
ค่ะ ข้อ 2 ก็คงอาจจะเป็นการกระจายความเสี่ยงด้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้กระจุกตัวอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะ
อืม ครับ ข้อ 3 ข้อสุดท้ายครับ
ค่ะ ค่ะ ข้อ 3 ตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าอัตราการเติบโตของตัวเศรษฐกิจในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นภูมิภาคที่มีประชากรในวัยทำงานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ
ครับ
เราเห็นศักยภาพในระยะยาวเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันสามารถมีการเติบโตได้ค่อนข้างมาก
ครับ
ซึ่งมันเป็นโอกาสในการลงทุนนะคะค่ะ
ครับ ดีครับ นี่คืออย่างน้อย 3 จุดเด่นสำคัญของกองนี้นะครับกองทุน
ใช่ค่ะ ค่ะ
KAEC กองทุนเปิด K ASEAN Economic Community หุ้นทุนของบลจ.กสิกรไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วในปีหน้าครับบลจ.กสิกรไทยจะมีแนวโน้มที่จะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การลงทุนสำหรับกองทุน KAEC กองนี้ไหม แล้วคาดว่าจะให้น้ำหนักการลงทุนกับประเทศไหนมากที่สุดครับสำหรับปีหน้าครับ
ค่ะณตอนนี้เนี่ยนะคะเราให้น้ำหนักการลงทุนในประเทศอินโดนีเซียมากที่สุดนะคะ
ครับ
ซึ่งเรามองว่าปีหน้าเนี่ยเราก็ยังคงให้น้ำหนักการลงทุนในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยมากกว่าประเทศอื่นๆอยู่นะคะ
อินโดมากที่สุดเหมือนเดิมปีหน้า
ค่ะอินโดนีเซียเหมือนเดิมเนื่องจากเรามองว่าในแง่ของตัวการเติบโตของตัวอัตราผลกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมีค่อนข้างสูงที่สุดในประเทศในแถบอาเซียนนะคะ
ครับ ครับ
และโอกาสในแง่ของการที่จะมีการปรับลงของตัวผลประกอบการเนี่ยมีค่อนข้างน้อยนะคะ อย่างที่เรียนไปก่อนหน้าก็คือว่ากลุ่มที่เราคิดว่าเริ่มน่าสนใจในปีหน้าเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มในแง่ของตัว
ครับ
commodities นะคะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครึ่งปีหลังของปีนี้เราก็เห็นว่าเริ่มมีแนวโน้มที่ดีขึ้นแล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งปีหน้าเนี่ยมันน่าจะได้อานิสงส์เต็มปี อย่างเช่นอินโดนีเซียเนี่ยมีเรื่องของตัวกลุ่มถ่านหิน
ครับ
นะคะ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ในแง่ของตัว
ครับ
crude palm oil นะคะค่ะ
อืม นะครับดังนั้นการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์สำหรับการลงทุนในปีหน้าเนี่ยจะเน้น commodity เพิ่มขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่เพิ่มขึ้นค่ะ เทียบกับปีนี้นะคะ
อ่า
ส่วนในแง่ของน้ำหนักการลงทุนเนี่ยก็ยังคงเน้นลงทุนในประเทศอินโดนีเซียนะคะ
ครับ อ่า
ส่วนประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราชอบในแง่ของตัวอัตราการเติบโตนะคะ
ครับ
แต่ว่าปีหน้าเนี่ยตลาดฟิลิปปินส์เนี่ยอาจจะมีผลกระทบต่อนโยบายของทรัมป์ด้วยแล้วก็ในแง่ของตัวการปรับตัวเพิ่มขึ้นของตัวราคา
ครับ อืม
Energy นะคะ
ครับ
เพราะว่าตัวฟิลิปปินส์เนี่ยค่อนข้างจะนำเข้าในแง่ของตัวพลังงานเยอะพอสมควร
อืม ครับ
ค่ะ
เอาละครับพอเห็นภาพนะครับสำหรับแนวโน้มที่จะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การลงทุนในปีหน้าของ
ค่ะ ค่ะ
KAEC แต่ว่ายังไงก็ยังคงให้น้ำหนักการลงทุนกับอินโดนีเซียมากที่สุดเหมือนเดิมนะครับเช่นเดียวกับปีนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ๊ะถ้าสนใจอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับกองทุน KAEC กองทุนเปิด K ASEAN Economic Community หุ้นทุนกองนี้ของบลจ.กสิกรไทยหรือกองที่น่าสนใจอื่นๆของทางบลจ.กสิกรไทยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไหนยังไงครับ
ที่ Contact Center นะคะ 02-673-3888 ค่ะ
ครับ 026733888 นะครับ
ค่ะ
ผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะที่ www นะคะ .kasikornasset.com
ที่ www.kasikornassets.com นะครับ
แล้วก็สุดท้ายนะคะที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาเลยค่ะ
ครับ และที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับคุณธิดาศิริครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับคุณธิดาศิริ ศรีสมิตรองกรรมการผู้จัดการและประธานบริหารการลงทุนตราสารทุนบลจ.กสิกรไทยนะครับมาคุยกับเราเรื่องมุมมองตลาดอาเซียนและก็มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจของการลงทุนผ่านทางกองทุนรวมเพื่อไปลงอย่างตลาดหุ้นอาเซียนมาฝากกันด้วยสนใจก็เชิญนะครับและปิดท้ายช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับ Benz Star Fact ยืนยันต่อเวลาโปรโมชั่นสุดพิเศษแห่งปีว้าว Motor Expo ต่อเวลาไปจนถึง 30 ธันวาคมนี้ย้ำที่เดียวที่กล้าให้ขนาดนี้พร้อมเริ่มส่งมอบรถยนต์ Mercedes-Benz รุ่นใหม่ที่เปิดตัวในงานแล้วไม่ว่าจะเป็น CLA หรือว่า New Vito นะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมที่ Benz Star Fact ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ 02-248-6699 02-248-6699 เชิญได้เลยนะครับไทยเลนนาคาเปิดตัวธุรกิจให้เช่ารถจักรยานยนต์แล้วภายใต้ชื่อไทยเลนอไบโดยเริ่มสาขาแรกที่เชียงใหม่เมย่าไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ชั้น 3 นะครับให้เช่ารถจักรยานยนต์เวสป้านะครับเป็นที่แรกที่เชียงใหม่เลยนะครับไทยเลนอไบนะครับเช่ารถเวสป้าได้ที่เชียงใหม่เมย่าไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ชั้น 3 สนใจสอบถามเพิ่มเติมเช่ารถโทรเลยครับที่ไทยเลนนาคา1647 1647 เที่ยวให้สนุกมีความสุขกับการพักผ่อนนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเราคงต้องพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทย
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทย โทร 1720 www.supalai.com บริษัทสตาร์แฟลกจำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร 02 248 6699